สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับธรรมชาติก็ต้องเลาะเล็มในแถวธรรมชาตินี่แหละเนาะ อันนี้คือลูกสะเดานะคะ ลูกสะเดาที่ร่วงหมดลงมาข้างล่างนะคะ นี่นะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ที่หล่นลงมาก็คือถูกแมลงนะคะ ถูกนกถูกอะไรจิกลงมานะคะเพื่อนๆ ก็จะเยอะมากนะคะ ลูกสะเดาเนาะ นกบางตัวก็คาบไปฝากลูกที่รังเนาะ แล้วก็ไปถ่ายไว้อยู่ในป่าใหญ่นะคะ ก็เลยต้องแพร่ออกไปสู่ป่านะคะ นี่ก็คือเป็นส่วนดีของอาการปลูก ปลูกป่าปลูกปลูกป่านะคะ เพื่อนๆ ในเมื่อเขากินอิ่มแล้วเขาก็คาบไปฝากลูกที่รังเนาะ นี่นะคะ ป่าถึงเจริญไงคะ นะ อยู่กับธรรมชาติก็ต้องถ่ายแบบธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวเพิ่งเบื่อเด้อ นะ เดี๋ยววายจะพาไปดู ก็ที่เดิมนะเนาะ แต่เราจะเดินไปตรงนี้นะคะ ก็จะมาตามติดตรงนี้แหละ ก็วายอยู่แถวธรรมชาติเนาะ ทำให้วายถ่ายแบบธรรมชาติก็ไม่รู้จะไปถ่ายอะไรเนาะ ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเศษๆแล้วนะคะ ก็เดินเลาะไปตามลำคลองนี่แหละเนาะ หาข้ออ่าเปรียบเทียบแล้วก็บกพร่องเนาะ ในการดำเนินชีวิตของชาวบ้านแถบแถวนี้เนาะ วันนั้นวายถ่ายมาถึงโน่นเนาะ แต่ตรงนี้วายจะเดินมานะคะ เดินอ้อมกลับมา กลับมา เนี่ย ที่จริงอ่าวายไม่ได้บอกนะคะ เพิ่งมารู้ว่ามองข้างหน้านะคะวายถ่ายวันนั้นก็คือ พื้นตรงนี้ที่ที่รถเข้ามามาขุดเนาะ ไม่ใช่ทางอ่า ไม่ใช่ทางอ่าหน่วยงานนะคะ เป็นเนี่ยเจ้าของสวนนะคะ ลงทุนเองนะคะ จ้างรถมาเพื่อที่จะขุดน้ำนะคะ ขุดขุดลอกบ่อให้มีน้ำใช้เพื่อเขาจะเขาต้องมีสวนพริกนะคะ เขาเป็นการลงทุนเองนะคะ ไม่ใช่หน่วยงานของรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานอะไรมา support นะคะ เป็นการใช้ทุนตัวเองนะคะ เพื่อที่จะได้น้ำมาอ่าทำเกษตรในสวนของเขาเองนะคะ ก็ไม่ได้ผลเท่าไหร่นะคะ ก็ได้นิดหน่อยเนาะ ก็หมดไปเป็นหมื่นๆเหมือนกันนะคะ เนี่ยทีนี้ก็จะเหลือคลองนี้ที่ถัดออกมานะคะ เห็นไหม เห็นท่อไหมคะ ท่อที่เขายื่นเข้าไป เขาจะทำสวนพริกนะคะ เนี่ย ทีนี้มันไม่เป็นผลเนาะ ก็เลยแบบอย่างที่เห็นนะคะเพื่อนๆ หน่วยงานไหนก็ช่วยไม่ได้เนาะ มันเป็นธรรมชาติด้วยนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายก็จะนำเสนอสุดส่วนนี้ให้มันครบกระบวนนะคะ เพราะว่าวันนั้นในวายไม่ได้ข้อมูลเนาะ ทีนี้มาได้ข้อมูลว่าไม่ใช่หน่วยงานนะคะ ที่ช่วยมาขุดลอกเนาะ มันเป็นการใช้ทุนตัวเองนะคะ มันเป็นการใช้ทุนตัวเอง เพื่ออผลผลิตตัวเองและผลิตผลตัวเองที่จะได้มาเนาะ เออเขาทำอะไรกันน่านะ เขาทำอะไรเนาะ วายไม่ได้มาดูเดี๋ยวพามาชมก่อนนะคะ มันแรงจริงเลย เอ๊ะเขาทำอะไรแต่มันก็ลึกเนาะมันลงไปไม่ได้นะเพื่อนๆเนาะ เขาเลี้ยงอะไรอ่ะ โอ้มันแดดไวๆมองไม่ชัดเจนนะคะเพื่อนๆถ้าภาพไม่ออกออกมาไม่สวยงามไวๆก็กราบขอโทษด้วยนะคะเพราะว่ามันแดด แดดมัน สะท้อนมาเนาะ สะท้อนมามันมองไม่ค่อยชัดนะคะ ไวๆก็จะได้สุ่มสุ่มถ่ายไปนะคะ สุ่มถ่ายไปเนาะ สุ่มถ่ายไป ส่วนเมื่อปีที่แล้วนี่ไงที่เขาอันนั้นก็ขุด ขุดก็เหมือนเดิมค่ะคือไม่ใช่หน่วยงาน หน่วยงานมาทำนะคะเป็นเป็นข้างหน้านะคะ ข้างหน้าก็ต้องการใช้นะ สรุปแล้วเป็นคลองส่วนตัวหรือเป็นคลองสาธารณะ ยังไม่แน่ใจเลย นี่ไงคะก็สองสองครอบครัวสองสองสองหลังอะ ลงทุนกันนะคะแล้วก็จ้างอ่ารถมาขุดเนาะ รู้สึกว่าต้นทุนจะสูงหน่อยตรงนี้จะได้น้ำนะคะก็เป็นการเก็บกับกักเก็บน้ำด้วยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมมันจะเป็นช่วงๆไปนะคะ ก็แล้วแต่หน่วยงานเขาจะมาไม่ถึงเนาะ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราก็จะรอหน่วยงานก็คงไม่ไหวเนาะ ก็น่าเห็นใจนะคะ แต่ก็ต้องช่วยตัวเองเนาะบางทีบางครั้งงบประมาณของรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานก็อาจจะมีน้อยเนาะ ถ้าอยากได้อยากได้อยากดีก็ต้องลงทุนลงแรงเองหน่อยนะคะ ก็เป็นการ อบอกกล่าวเนาะ เพื่อความชัดเจนนะคะครั้งนี้นะคะ ก็เป็นไม่ใช่หน่วยงานมาช่วยนะคะจะเป็นทุนทรัพย์ของตัวเองนะคะที่ลงทุน ขุดลอกบ่อคลองนะคะ โอเค ได้ข้อมูลแล้วก็ สรุปก็คือแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ ที่รับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วาย สไตล์บ้านๆก็อยู่แถวๆกับธรรมชาตินะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ไวๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะที่รับชม บ๊ายบาย